สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องยูรินะคะ รอบนี้ผีน่าจะโอเคนะ ผีใช้ชื่อว่ามาปล่อยจริงๆ จะปล่อยจริงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้มีการอัปเดตเกมขึ้นมา เอ้ย เมื่อวานสิ เมื่อวานมีการอัปเดตเกมมา เราก็นึกว่าอีตัวคนรับใช้จะเข้า สรุปไม่ใช่ นู่นปาไปวันที่ 5 พฤษภาคมนู่น อุตส่าห์ตั้งตารอว่า อุ๊ย ออกด่านใหม่ วัดร้างปรับโฉมใหม่ ใช่ใช่ เมื่อวานตัวเกมมีการอัปเดตแล้วก็ รีโนเวทในส่วนของด่านวัดร้างใหม่ อุ๊ย ไม่คุ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มีพิธีนะคะ จริงๆฉันควรจะไปเปิดหีบสีทองไม่ใช่หีบสีแดง ยังไม่ทันได้ไปเดินขึ้นบนเวทีมวยเลย ย่าเหมือนผีเดินมาแถวนี้เลยว่ะ จริงด้วย ผีอยู่ตรงนี้ ผีอยู่ตรงนั้นนะ เขาบอกว่ามาปล่อยจริงๆ แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้ เอ้า เอานิพาวิ่งไปไหนคะ ฮัลโหล ขิดแน่บอกเลย โดด ย่าผีตาบอด ย่าไล่ฉันเฉยเลย มีเกาะดำไหมวะ อ่ะ โดนแล้ว โดนแล้ว มันหลบเป็นอีเนี่ย มันร้าย เอานิพาแล้วไปทำอะไรตรงนั้นคะ นิพาขิดแล้วล่ะ ฉันว่านั่นน่ะ ไม่กล้าลงข้างล่างค่ะ ฉันกลัว นางจะมาหาฉันไหมวะ แล้วนางก็ใช้ชื่อว่ามาปล่อยจริงๆ อีดอก ฉันก็นึกว่าจะมายืน AFK สรุปปล่อยให้เป็นวิญญาณค่ะ ผีอยู่กับใครวะเนี่ย ฉันยังเล่าไม่จบเมื่อวานเกมมันมีการอัปเดตใช่ปะเห็น renovate ในส่วนของวัดร้างเดี๋ยวฉันไปดูสนามมวยดีกว่า ไม่ได้ไปเดินเล่นสนามมวยเลย สนามมวยมันจุกได้ไหมเอาเจดีออก ขึ้นไปยังไงคะ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ อุ๊ยผีไล่ใครมานะ โอเคไปสวดดีกว่า หนูเบลหนูบอกว่าหนูมาปล่อยไม่ใช่หรอถ้าหนูจะไปซ้ำนิพาไม่ได้นะว่าแล้ว ไม่มีผีที่ไหนปล่อยค่ะช่วงนี้ quest เพิ่งมาด้วย quest ประจำสัปดาห์นี้เป็นของรางวัลที่จะได้เป็นหมวกที่เป็นรูปอะไรวะ รูปก้อนขี้อ่ะ ก้อนขี้อยู่บนหัว โอ้ยอีดอกเอ้ย ว้ายผีมาไล่ฉัน เฮ้ยกลัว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  กลัวกล้องกลัวกล้องกลัวกล้อง ว้ายกลัวกล้องกลัวกล้อง อยู่ทางนี้ ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วอยู่นี่ ไปเดินอะไรไปบนเจดงเจดีนู่น นี่แปะไม่ได้อีก ตามมานะคะ จะได้ อ้า ตรงนี้มีตุ่มไม่ใช่หรอ เอาตุ่ม กึ๊บ สวัสดีว้ายโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ หนูล้อเล่นค่ะหนูล้อเล่นหนูกระโดดนะ นี่ ไม่กระโดดฉันอยู่นี่ <laughs> ตุย อีเหี้ยมาจริง มุดค่ะ อยู่นี่ตายแน่ อ้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปล้อเล่นกับเบลเพราะเบลบอกว่าเบลมาปล่อยแต่เบลไม่ปล่อยค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พวกเราต้องตายกันหมดแน่เธอก็ตายฉันก็ตาย
นะโมตัสสะ
แต่ไม่ใช่วันนี้ จะอีเบล ฟาดหน้ามันไปหนึ่งทีดอน โอ๊ยดอนอีเบลมันจิ้มไปแล้วหนึ่ง ฉีดไปก่อนค่ะใจเย็นๆนะคะฉีดยาให้สบายใจค่ะ อุ๊ยตีไม่โดน ผีตีไกลกว่าไม้หวาย งง ไม้หวายโป๊ะ โอ้ยโดนเนี่ยคือผีตียาวกว่าไม้หวายงง ควรทำมาปรับใหม่นะคะไม่ใช่ทำแบบ สายสิญจน์มันใช้กรอบไปแล้วอุ้ยไม่ทัน ไม่ไหว เซอร์ทุกคนแพ้ดูดอยู่แล้วเธอแถมผีตียาวกว่าไม้หวายค่ะเลิศ ขอบคุณค่ะชุบขึ้นมาฉันก็ตายอยู่ดี จุดไปเลยค่ะเอาแต้มก่อน เพื่อนสวดแทบตายอียูริมาป่าหน้าเค้กล่าสุด อยากได้เข็มจังเลยอะ อยากได้เข็มจังเลย ตรงนี้ผีมาหรือยังวะเอาผีทุบไปแล้ว5 เมตรเดี๋ยวฉัน อีเบล ไปที่อื่น มันรู้ดีเนาะ อ้า อ้าอ้า อ้า ตอนใส่บัวค่ะสวยๆ ประตู อึ๊บ อ่ะอ้า ก็ขิดไปเลยสิคะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
สู้ๆนะคะทุกคน เธอต้อง drop วิญญาณยังไงก็ไม่รอดเดือตัวคนเดียว อินพาก็ขิดตั้งแต่ต้นเกมอีดอก ชุบแม่งเลยชุบต่อหน้าเลย อย่าได้แคร์ ดูความไม่มีน้ำใจอีผีไม่มีน้ำใจ อ่ะ โอเคตายกันหมดทุกคน เออ แทงผู้ชายได้ยังไงไหม งง